ค่ะวันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen ก็พาเพื่อนๆจัดตกแต่งจานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีใบชะพลูค่ะ เพื่อจะจัดใบชะพลูให้ทานกับก้อยหอยของเราค่ะ วันนี้อยากทานหอยอยากทานอาหารบ้านๆเหมือนบ้านตัวเองค่ะ ก็เลยหาใบชะพลูมาค่ะ ก็ใช้พริกค่ะ ก็มาตัดสีนิดนึงค่ะเพื่อนๆใบชะพลูแล้วก็สอบของสดค่ะ สดมากค่ะ ก็ได้มาแล้วก็จัดเรียงใบค่ะทำไปจนเต็มรอบขอบจานเนาะแล้วก็วันนี้จะใช้แตงกวาค่ะ แต่ว่าเราจะเอาไส้เขาออกค่ะ ก็จะคว้านไส้ออก แล้วก็จะใช้มะเขือเทศประดับตรงกลางของแตงกวานิดนึงเพิ่มการมองตัดสีนิดนึงค่ะ อันนี้ก็สามารถทานเครื่องเคียงเราได้พร้อมกับทานก้อยหอยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทานของแซ่บค่ะ ก็จะใช้พริกค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ อันนี้ก็วางแตงกวาหันหน้าเข้าหากันเนาะ เอาไส้ออกแล้วก็เรียงไปตามช่องไฟค่ะ แล้วก็ตรงกลางเราก็อยากจะประดับด้วยสีแดงของมะเขือเทศค่ะ ก็ทำไปจนเต็มรอบขอบจานค่ะ อาศัยความใจเย็นอีกแล้วค่ะ งานละเอียดค่ะ คุณแม่ละเอียดค่ะวันนี้ก็เราอยากให้อาหารที่เราทำทุกจานเราทำด้วยหัวใจจริงๆ แม้ว่าบางคนจะไม่ชอบทานอาหารอีสานแบบนี้เนาะ บางคนก็ทานได้ บางคนก็อาจจะไม่ใช่แนว บางคนก็เป็นคนใต้ก็อาจจะไม่ได้ถนัดก็ แต่เราก็ทำด้วยหัวใจจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ทานได้อย่างง่ายๆ ทานได้ทุกอย่างที่เราทำเนาะค่ะ ก็จัดจานขึ้นมาค่ะ ก็ใจเย็นมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทำหลายอย่าง แต่ว่าก็อยากจะประดับจานค่ะ ก็ใส่แตงกวาไปหันหน้าเข้าหากันไปจนเต็มรอบขอบจานเรียงไปเรื่อยๆค่ะ ไอเดียง่ายๆวันนี้ค่ะ ก็จัดช่องไฟจัดองค์ประกอบค่ะ แล้วก็ค่อยเอามะเขือเทศมาวางเนาะค่ะ ก็ดูแล้วใบชะพลูเราค่ะ อันนี้ใช้มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศสีแดงตัดก็จะเป็นมะเขือเทศวางไปบนแตงกวาที่เราคว้านเอาไส้ออกแล้วค่ะ ก็ทำไม่เคยซ้ำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไอเดียการจัดจานในแต่ละครั้งจริงๆก็นั่นแหละ ก็คือแค่อยากให้ทุกคนทานผักผลไม้ทานอาหารของเราได้มากขึ้นเนาะ อยากจะทานมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ ก็เลยต้องจัดจานประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใช้ใส่ก้อยหอยค่ะ ลาบหอยบ้านเราจ้ะ ก็เพิ่มความอยากในการทานให้ทานได้ทุกอย่างจริงๆ พริกก็ได้แตงกวาก็ได้ อันนี้ใบชะพลูก็ได้ค่ะ ก็ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อิ่มอร่อยค่ะวันนี้ อาหารบ้านๆครัว Janpen ทำจัดจานทานกับก้อยหอยจ้า อร่อยจ้ะ ถ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ